สวัสดีครับ เจอกับเฮียเอบอลสเต็ปนะครับ วันนี้มาสรุปผลให้กับทีเด็ดเมื่อวาน สาม คู่เนาะ คู่แรกให้ลองลีดเสียเต็มนะครับ คู่ที่สองให้ลองเบอร์ลี่กินเต็มนะครับ คู่ที่สามให้ต่อเลเวอร์คูเซ่นกินเต็มนะครับผม สรุป สาม คู่ได้สองเสียหนึ่งก็ใครแทงสเต็ปก็ขอโทษด้วยนะครับ ไม่แตกเนาะ แต่ถ้าใครแยกบอลเดี่ยวบอลเต็งก็ถือว่ายังกำไรนะครับ วันนี้มีทีเด็ดอะไร เดี๋ยวมารอดูกันนะ เดี๋ยวจะให้ทีเด็ดช่วงบ่ายๆแล้วกันนะครับผม ตอนเช้าเฮียขอทำธุระก่อน เดี๋ยวจะคัดสามตัวเน้นๆให้เหมือนเดิมนะครับ ก็ฝากติดตามช่อง YouTube นะครับ OverBar Facebook เฮียเอ บอลสเต็ปนะครับ แล้วก็ช่อง TikTok เฮียเอ บอลเทพตองเอเนาะ ไงฝากติดตามด้วยนะครับผม